ครับสวัสดีครับ ลุงตุ้ยพาทำนี่จิมา ตัดแต่งกิ่ง บักเขียบ หรือว่าน้อยหนา หรือว่าน้อยหนาเด้อมันมี มีอาวุธอยู่สามอย่าง นี่คือมีดเนาะ มีด อันนี้เลื่อย เลื่อยอาศัยว่า กิ่งมันใหญ่ กิ่งใหญ่เขาก็จะใส่เลื่อย นี่แหละครับมีดตัวนี้แหละก็กรรไกรสามอย่าง ตัดแต่งกิ่ง อ่าบักเขียบหรือว่าน้อยหนา เออบ่เว้า หลายใหญ่ห้าง มาเบิ่งกันเลยครับ ตัดแบบใด มันเกิดแบบใดเขาจังได้กินแบบใดแบบใด ครับ ไปดูกันเลย พอ กิ่งไงเนาะครับเนาะ เขา เขาใส่เลื่อย เขาจะเอา เอาสูงซ้ำใด นี่เขา ตัดกิ่งหน่อยมันออกแล้ว เขาจะเอาสูงซ้ำใด เขาจะเอาประมาณเอวหนึ่งเอวเขา เขากะ กับประมาณเม็ดหนึ่ง เอวเขานี่ประมาณเม็ดหนึ่งเขาก็ตัดเลย ตัดตัดเม็ดหนึ่ง ถ้าฟันเอาแผลมันจะบ่งาม นี่ก็จะเม็ดหนึ่งคือกัน เม็ดหนึ่งนี่มันจะแตกขึ้นมาพอดี หาไม่ นี่เขาก็ตัด ตัดลงให้เบิดเลย ประมาณเม็ดหนึ่ง ที่นี่เขา ก็สิมาบำรุงปุ๋ยมัน บำรุงปุ๋ยให้ ให้มีธาตุอาหาร ตัด คือว่าตัดแจงกิ่งแล้ว เขาก็ต้องมาบำรุงปุ๋ย เพราะเพิ่ม เพิ่มตาดอก สิบห้าสิบห้าก็ได้หรือปุ๋ยหมัก เขาปุ๋ยหมักปุ๋ย น้ำหมักหยังก็สร้าง เขาก็ เอามาใส่เดี๋ยวมันก็แตก แตกยอด ครับ คลิปนี้ ขอรบกวน เอฟ ซี ลุงตุ้ยหรือไรบุญมาฟาร์มเด้อ ให้เป็นกำลังใจลุงตุ้ยเด้อลุงตุ้ย ทำการเกษตร อยากให้พี่น้อง รู้จักว่าคำว่าแต่งกิ่ง บักเขียบ ทำสาวบักเขียบ บักเขียบเนี่ยเขาต้องทำสาวมันเนี่ย ทำสาวให้มัน คือว่าให้มันให้มันเกิดไหม บักเขียบเนี่ยบ่ตายแรงก็บ่ตาย บ่ได้ตายง่าย เพราะบักเขียบนี่มันเป็นเป็นพืชทนแล้ง มันจะเกิดอยู่ อยู่ในภูเขาหรือว่าอยู่ในตีนเขาใสกระซางมันแล้งมันก็บ่ตาย เพราะว่า เขาจะเป็น ต้องทำสาวมัน เพราะว่าถ้าปล่อยให้ ให้เฒ่าไปเรื่อยๆ ถ้าปล่อยให้เฒ่าไปเรื่อยๆนี่ บักเขียบนี่กะ กะที่ลูกบ่ใหญ่ ลูกน้อยๆ อืม เอาครับแค่นี้กันเด้อครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ